มูลนิธิราชประชานุเคราะห์มอบเงินและสิ่งของพระราชทานแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ที่บริเวณบ้านเลขที่ หกสิบเก้า หมู่ที่ สอง ตำบลพิมาย อำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญเงินและสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจหนึ่งครัวเรือนนะคะ โดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีมอบเงินและสิ่งของพระราชทานแก่นางลำพันธ์ศรีเลิศอายุ ห้าสิบ ปี ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านค่ะ ปัจจุบันประกอบอาชีพรับจ้างนะคะ รายได้ของครอบครัวประมาณ สามพัน บาทต่อเดือนค่ะ ในโอกาสนี้ทางหน่วยงานราชการและภาคเอกชน ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษ ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดศรีสะเกษ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สองเก้า จังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษ ชมรมนุ่งผ้าไทยใส่บาตรที่ว่าการอำเภอปรางกู่ ส่วนราชการระดับอำเภอตลอดจนชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ต่างได้ร่วมมอบเงินและเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้ค่ะ
เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที เกิดเหตุอัคคีภัย บริเวณบ้านเลขที่ หกสิบเก้า บ้านพิง หมู่ที่สอง ตำบลพิมาย อำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นบ้านของนางลำพันธ์ศรีเลิศ ทำให้ที่อยู่อาศัยประจำได้รับความเสียหายทั้งหลัง ตลอดจนทรัพย์สินอื่นๆ ได้รับความเสียหาย มูลค่าความเสียหายประมาณ สองแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาท การได้รับเงินและสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้ นำความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อย่างหาที่สุดมิได้ แก่ครอบครัวผู้ประสบภัยอย่างยิ่ง